หลวงปู่บุญเหลือ วัดโคกปี่ค้อง จังหวัดสระแก้ว เสกอัดพลังเข้มขลังนำฤกษ์ พระขุนแผนพรายนางครวญ บอกกล่าวเจ้าพ่อสิงโต เจ้าพ่อเสือ อธิษฐานจิตจันเพ็ญให้ด้วยตลอดคืน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่เหลือ วัดโคกปีค้องจังหวัดสระแก้ว ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนำฤกษ์ พระขุนแผนพรายนางครวญ ณ มณฑลพิธี วัดโคกปีค้องจังหวัดสระแก้ว อย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ อัดพลังพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างเต็มเปี่ยม และยังบอกกล่าวกับศิษย์ว่า ตั้งวัตถุมงคลในพิธีไว้อย่างนี้ก่อน หลวงปู่จะปลุกเสกจันเพ็ญให้ด้วยตลอดคืน ตอนเช้าค่อยจัดเก็บ ก่อนหน้านั้น หลวงปู่บุญเหลือท่านได้ลงทำวัดสวดมนต์ในโบสถ์ก่อนเพื่อขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหลวงพ่อรอด ครูบาอาจารย์ที่สร้างวัดโคกปีค้อง และบอกกล่าวเจ้าพ่อสิงโต เจ้าพ่อเสือที่ศาล จากนั้นก็อาบน้ำมนต์ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายคุณไสยมนต์ดำให้แก่บรรดาศิษย์ พระขุนแผนพรายนางขวน ผ่านวาระแรกเสกนำฤกษ์ไปแล้ว จะนำเข้าพิธีวาระสุดท้ายอีกครั้ง ประมาณปลายเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นก็ส่งมอบวัตถุมงคลให้กับผู้ที่สั่งจอง พระขุนแผนรุ่นนี้กำลังได้รับความสนใจจากนักสะสมอย่างมาก ยอดสั่งจองมาดี กล่าวสำหรับหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้อง ปัจจุบันสิริอายุ แปดสิบหก ปี ศิษย์สายวิชาพระครูรัตนสราธิคุณ หรือหลวงพ่อทองวัดสระแก้ว และหลวงปู่โห วัดพุทธิสาร สองพระเกจิอาจารย์ยุคสงครามอินโดจีน
พระขวังอาหังพุทโธพระขวังอาหังธัมโมอิติปิโสมโหหะอังหังอิติมหังปัจฉายังอาหังมะมะเอหิมะยะมะโหภูระโพเอหิมะมะยะพุทโธยะมัทโมยะมะสังโฆ พุทโธมโหตะนังอาหังมะมะเอหิมะมะนะเมตตาโมกรุณาพุทธมานีทาอินเดียเอ็นดูไม่ว่าใครก็ตามแต่นายจงกูเอ็นดูด้วยนะนะมะโตอาโหธรรมังอาหังวพุทโธชโยชยะนะมะตังปะสังฆังอาหังสังโฆโพธิญาณังอาหังมะมะเอหิมะมะ สิทธิวาโรสิทธิธรรมโมสิทธิสังโฆพุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยอมละรวยมหาละรวยสามสิบสองกวยมาแห่หอมหลอมหิมเย็บแล้วถอยออกควยตอกที่หมีอมตะหมติดติดต่อติดโตอาโหติดตังอนังติดติเอหิมะยะมะโหภูลโพเอหิมะมะยะมะหังพุทธัง มหาราชังอาหังวพุทโธเทโวอาโหมังมังหิติมังจะมะยังอาหังมะมะเอหิมะมะบินตวะบินปะ บินตปาตังอาหังมะมะยะมะโหภูลโพเอหิมะมะ นะเมตตาอาหังวพุทโธนะเมตตาอาหังธัมโมนะเมตตาอาหังสังโฆนะโมพุทธายานพุทธังนุตติธัมมังนุตติสังฆังนุตติศีลาคตานุตติอุเบกขาเมตตาให้เห็นแก่ ตัวเมตตาให้เห็นแก่ตัว ให้เห็นแก่ตัวอาหารวาหังยิติอาหาอาหังวะพุทโธอาหาวาหังธัมโมโตยิตังอาหังวะพุทโธนะโมพุทธายันปิงกุมังหิมังหิตูมังมหาราชานังเปตโยอาโหตานังเอหิมะมังอาหังมะยะมะโหภูลโพ เอหิมะมะมามา อมตะลึงมหาตะลึงเต้าแหล่มาถึงจิริวะลึงสวะหะชะนาชาลิติทิทิโลพุทโธรวยทิทิธัมโมธัมโมรวยทิทิสังโฆสังโฆรวยรวยวะหาอิติวะหาพุทโธนะโมพุทธายะมะหิติมะหิตังอรหังมะมะตังหิตุตังหิตังอรหังมะมะทังหิตุตังหิตังอรหังมะมะนะมหาอิตินะมหาหิโตภูลโพเอหิมะมะ ทิทิวโรทิทิธัมโมทิทิสังโฆพระพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธังแค้วคาดธัมมังแค้วคาดสังฆังแค้วคาดแค้วคาดผุมารศัตรูอยู่ด้วยพระพุทโธสาสาหิติสาโยอโหสานังอาหังสานะเอหิมะเอหิมายะมโหพุนละโพเอหิมะมะนะเมตตาอาหังวพุทโธนะเมตตาอาหังธัมโมนะเมตตาอาหังสังโฆพุทโธเอหิมะมะยาหิติมยาหิตังเบยกุมครูเนยก็อองอาวาละอเนยยงคุเนยอ้อถูเบยยงกุมเบยถึงกุไมกะอาเทวดานังยีติโตพุทโธพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธังบรรจุภุคาเวเสหิตังธัมมังบรรจุธัมโมโผหิตังสังฆังบรรจุโพธิญาณังอาหังบรรจุนะพุทโธนะโมพุทธายะนะกาโลโหติตัมภโวจงเกิดมาเป็นนะโมกาโลโหติตัมภโวจงเกิดมาเป็นโมพุทธกาโลโหติตัมภโวจงเกิดมาเป็นพุทธนะทากาโลโหติตัมภโวจงเกิดมาเป็นทานยะกาโลโหติตัมภโวจงเกิดมาเป็นยะนะมะตูนะโมพุทธายะอีอูอาหังอีอูอาหังธัมมังอีอูอาหังสังฆังอาหังวะพุทโธภูลโพเอหิมะยะมาโหภูลโพเอหิมะนามาหินามาหินามะดังอาหังวะพุทโธนะโมพุทธายันอมแป้งพ้องตะน้องนามบอกว่าไข่เหลียวมาให้หักเด้อยุคิกมูหูภูขวายเสพุทธามหาลาเนเตหิตามอาหังมะเอหิมะยะมาโหภูลโพมะมะ ตังตังติตังอรหังวะพุทโธนะโมพุทธายันอมแป้งพ้องตะน้องหนักผู้ใดเดี๋ยวมาให้หักเด้อคุณแผ่นตั้งตีแม่นั่งธรณีก็ยังหักอูอีอาหังพุทธังหักธรรมังหักสังฆังหักหักธัมโมโถหักด้วยพระผู้พระพุทธโธหักด้วยพระพระธรรมโมรักด้วยพระสังฆโทนะโมพุทธา ยะมาหิติมาหิตังไม้จั่วที่เมยกองกองนางเฮียงตูโนหังเปปุมอยกินเกอโนยกองคาวาชิจุมวยเฮียมาให้เปปรีเพิ่งปลองตะเคยยุมตุน้อยอ้อองอาวาจนังคูบาอาจารย์บายวิงปรึนุยกองบองกาวีติปริยมบุกกุกคองอาวาทริยมบุหวยปลางปริยมตุเนยกองกลองละเยียกแจะนุยจีปรุยมบุกุเนยก็พอนางมิอพอนางมิพอนางมิได้เต็มตึนนมตุเนยก็อ่อนายเยียกปืนมุยกำลังจุงนายเยเตอมุยกำเลยเตอตุเนยกับรอยหนักสิบรุยนอมอกำเลยยมตุเนยก็อ่องอะเนยก็อู้เนยกันมังจุจิมเลยกำรุยโยคูไม่พิประนายคุณครูเนยกำครูนาข้าพเจ้าไว้ที่มเลยยมจุน้อยครูบาอาจารย์นายเยี่ยมครูหน่วยกองให้ละอ่องละให้ละอ้อละอ้อละอ้อเนยอยู่คุกเนยก็คุกมืออ่องกุเมยเตหิเมยเตหิเมยตะลุยเตยกินกี้พุทเทวงกำอองกะว่าจะนั่งเต็มยี่เตยมุกก็อ้อยกะมะกำเลยยมตุเนยก็อ่องครูบาอาจารย์ไม้มกือหนุ่ยกับไม้มกือตุเนยกำเลยยมะจีตุเมยก็อ่องข้ามะตีมือกำอ่อง ละมะเยยังกูเนยยังกูเนยงานอาข้าพเจ้าขอด้วยเยี่ยมเมยก็กองอายามยังกูมวยกำกลองเนยจอต่อตะละยะต่อตะละยะต่อตะละยะเยกูบุยกำกลองบุยปลองอาวาเตนจำจุเนยก็อ่องอาวาทนังเตหิมาหิมาโยกะนังอานะ หังมะเอหิมะเมตตาพันธังอรหังวพุทโธข้าพเจ้าบรรจุด้วยพระพุทโธข้าพเจ้าบรรจุด้วยพระธัมโมข้าพเจ้าบรรจุด้วยพระสังโฆพระพุทโธนะโมพุทธายะมหิติมหิตังอรหังมะมะเอหิมะมะนุยหิมาหังพุทโธพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธะ พุทธะกูลงนะหน้าทองให้ข่าวของทั้งตาหญิงชายมองมาพาให้ไหลหลง เราแก่แม่ไม้มองเลี้ยวงวยงงให้หลงรักคุณแผนนะ น้ำเมตตา โมกรุณาพุทธปานีทาหญิงดียะเอ็นดูไม่ว่าใครก็ตามแต่ ชาติไหนเราไหนก็ตามแต่มองมา ให้เอ็นดูด้วยนะนะเออนะยะมาโหพุทโธภูนโพเอหิมะมามานะ เอหิมะมะมามานะมาหิภูนโพมะ ทิทิวโรทิทิตโมทิทิตังโฆภูนโพเอหิมะมะมานะข้าพเจ้าจะเรียกอุอิมาหังทรบัตทั้งหลายเจจิวะโหเมตตาเจจิวะโหธัมโมเมตตาเจจิวะโหสังโฆเมตตา พุทธานามาโตพุทธานามาโตจะไปตกอยู่ที่ไหนก็โยโย่ยิ่งยิ่งเกินไปอันตรายทั้งปวงอย่าให้มาใกล้นะพุทโธนะโมพุทธายะ ภาวะหิติภาวะหิตังอรหังมะเอหิมะยะมะโหภูนโพเด้อมานะ พุทธังรวยธัมมังรวยสังฆังรวย โอมละรวยมหาธรรมนัง
ที่ผมน้ำมันต์หลวงปู่
อิติมะ อิติมหังอิติโกมหังราชานัง อาหังพุทโธภูลโภมะเอหิมะมะเงินทองเข้าของ ให้ไหลมาเหมือนน้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสายวะมาติ มะมะโมมา เอาเมตตาอย่างเดียว
ค่ะ
เมตตามหาเสน่ห์หลวงปู่เอาเดี๋ยวหลวงปู่มีเดือยงูเหลือมหลวงปู่จัดให้ด้วยครับเอาไว้เมตตาค้าขายครับเดือยงูเหลือมหลวงปู่
เอาอย่างเดียว อะไร อบีโมพุทธายะ พุทธังเพชรคงหนังธรรมังเพชรคงเนื้อตังคังเพชรคงกระดูกคงทั้งซ้ายเด้อคงทั้งขวานะคงทั้งหน้านะ คงทั้งหลังคงทั้งนั่งคงทั้งนอนเด้อคงทั้งยืนนะคงทั้งหลับคงทั้งตื่นนะมะพัทธะนะโมพุทธายะอมตึงตึงสารพัดตึงตึงอมตังตึงนะหนังหยาบสว่างอมผมเผาเท่าทุลีพันตีสองหักกับมึงเป็นหินเด้อ ตีนมึงเป็นเหล็กเด้อกำปั้นมึงมึงเป็นทองแดงตรงตะหักคงอมเพชรชาคงเพชรอนุมานตรงเพชรน้ำมันตะโตนะโมตะโตนะโมตันเต นะโมตันตุนะโมตันติปิตาปโตปตินะอุโตอัตนยัตโมยันยะขันเข้าไว้อาสังวิสุโลนะโมพุทธายะปุระภุพะอิตวะสุสุตวะอิกุสลาธรรมะอิติวิอัตติ เกตาวาหังโตเกตาวาหังสโมเกตาวาหังตังโกนะโมพุทธายะนะบังไพโมบังดินนะพุทธบังลูกยะไม่ออกเด้ออัดถังอัดโถโทอุดทังอัดอิทัดอุด อมพระพุทธเจ้าแงงเด้อมือมันแข็งคือฝ่ามือมันขาดเด็กตายมือใบคุ้มเด็กเป็นพระจุนทอนปากมึงห้อนคือไฟตีนมึงใส่ปานกำแพงเพชรมือมึงใบเจ็ดหัวพญานาคปากมึงขับไปจันตีนมึงยันพระอาทิตย์นะอมพระพุทธเจ้าแงงมือมันแข็งคือฝ่ามือมันขาดเด็กตายพุทธังกึ่งงะพุทธะกึ่งเหล็กจะหับต้องท่องให้มึงคงจะหับ อมตะปูลิคงจะวลิปลังวุจวะคำบันทอดอมทองทอง ให้มึงคงสวะหับอีอูอาหังพุทโธอีอูอาหังตัมโมอีอูอาหังตังโคพุทโธพุทโธนะโมพุทธายะอีอูอามังอีอามังวิยุคูละอามังเตตะยังอาหังพุทโธนะโมพุทธายะนะปิดท่อนะโมปิดปากบอกพุทธในออกนะพระราหูตันตันติตันโตนะโมตันตัน อมชิโมโหนาหิตัง อาหังวพุทโธนะโมพุทธายะ อมพันธงมาพันทังพันราชพันธนังอุปคุตนะเตนะหินะโมพุทธายะภิวะภูอานะโมพุทธยุตาตัมตามิอุปคุตโตนะมหาเถโรปตังมหาเถระอัตตมากังอิมังกายังอภิวาถามิอมปัทุเจริญแงงเด้อมึงแข็งคือฝ่ามึงมึงขาดดิตายมึงใบก้มเล็กเป็นพระจุนทอดปากมึงหดคือไฟตีนมึงใจปากกำแพงเพชรมือมึงบายเจ็ดหัวพญานาคปากมึงขับประจันตีนมึงยันพระอาทิตย์อมพระพุทธเจ้าแงงมือมึงแข็งคือฝ่ามึงมึงขาดดิตายนะพุทธังกึ่งงะพุทธะกึ่งเหล็กตาต้องทงให้พวกมึงโค้งตะวะหับ อมตุปุตุ จายายานาพุทโธโจลปิตังมันจังงุ่งมุจังอังอาลาหังสัจจังปะลัมอังปีติอี นะกาโลโหติตัมโมจงเกิดมันเป็นนะนะโมกาโลโหติตัมโมจงเกิดเป็นมันโมพุทธกาโลโหติตัมโมจงเกิดมันเป็นพุทธนะทากาโลโหติตัมโมจงเกิดมันเป็นทายะกาโลโหติตัมโมจงเกิดมันเป็นยะนะมะโตนะโมพุทธายะพุทธังบรรจุวัตถุทั้งหลายนี้นะ อาติธามิธัมมังบรรจุวัตถุทั้งหลายอาติธามิสังฆังบรรจุวัตถุทั้งหลาย ปิตังปิตวะปิตังอนังปิตัง เอ่อ ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภะลัง นะ เดี๋ยวละ
ครับหลวงปู่ครับ อ่าหลวงปู่เรียบร้อยแล้วหลวงปู่ฮะหลวงปู่ขอขอพรให้กับแฟนรายการที่ดูรายการอยู่ตอนนี้หน่อยครับหลวงปู่ครับ
ขอพร พรไหน เกษา เกษาวาโหพระธมุเกษาเทวดาทั้งหลายนะ จงช่วยอุดหนุนเชื่อจูนเจ้าเถิดเปิดขวาลาหนทุกคนไม่ว่าไกลว่าไกล จงมาช่วยอุดหนุนเชื่อจูนเจ้านะ ให้อยู่ด้วยพระพุทโธ ให้เจ้าอยู่ด้วยพระธัมโมให้เจ้าอยู่ด้วยพระสังโฆให้เจ้าโยโยยิ่งยิ่งขึ้นไปอันตรายทั้งปวงอย่าให้มาใกล้นะสาสาคจะมุมีอุตยันมิโสติยันไมปูติอัตตึบ โอมละรวยมหาละรวยเด้อใครเอาคุณแผนไปนี้ก็ให้รวยรวยด้วยภาวะละหนทุกคนเอาไปก็ให้รวยรวยด้วยภาวะละสีเจ้าที่เจ้าทางขอให้เจ้ารวยขอให้เจ้ารวยเถิดเปิดภาวะละสาเทวดาทั้งหลายให้เจ้ารวยแล้วหลวงปู่แก้วเอ้ยจงให้เขารวยกันเด้อโอมละรวยมหาละรวย อ้าวเจ้าจงรวยกันนะ
ครับสาธุครับหลวงปู่ครับ